กันขายใช่ไหม
เดี๋ยวพาไปอยู่ครับกับการส่งเสริมบ้างละกันผลิตภัณฑ์ท้องที่นะฮะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่จังหวัดกำแพงเพชรครับเขามีการจัดกิจกรรมตลาดพาณิชย์นะครับตามโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสครับ
ครับ
นี่เลยนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรครับนายชาทิพย์รุจนะเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรก็มอบหมายให้นายอนุชาพัสถานนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมตลาดพาณิชย์ตามโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสภายในงานก็จะมีการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาถูกราคาประหยัดเลยนะครับลดค่าครองชีพไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชปาล์มน้ำปลาน้ำตาลทรายปลากระป๋องสินค้าเกษตรแล้วก็สินค้าชุมชนจากผู้ประกอบการจังหวัดกำแพงเพชรด้วยแหละครับกิจกรรมนี้นะครับเขาบอกว่าจัดขึ้นเนี่ยให้กลุ่มเป้าหมายประกอบไปด้วยเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนผู้ประกอบการรายย่อยของจังหวัดร้านอาหารธงฟ้าแล้วก็ประชาชนทั่วไปเลยมีช่องทางในการจำหน่ายสินค้าเพิ่มขึ้นนะครับอีกทั้งเป็นการลดรายจ่ายเพราะอะไรเพราะว่าราคาสินค้าถูก